สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องวันนี้สภามากินเมนูเส้นอีกแล้วค่ะพี่น้องเมนูโปรดค่ะขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องไม่มีลูกชิ้นไม่มีอะไรเลยนะคะพี่น้องเน้นกระชายอย่างเดียวค่ะผักก็จะมีใบแมงลักหรือผักอีตูค่ะแล้วก็ กวางตุ้งลวกค่ะดอกแคลวกแล้วก็สตอสดๆค่ะพี่น้องมีแค่นี้ละค่ะผักมาค่ะมากินด้วยกันแซ่บๆค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นแห้งมัดหนึ่งด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่บ่ผลเมนูนี่คือเก่าค่ะพี่น้อง อันอื่นก็กินได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันหันบ่แซ่บจดจาดที่เฮากินของที่เฮามักอีหลี พี่น้องว่าสิเบิดบ่ มารอลุ้นค่ะ อืม ขอโทษค่ะพี่น้อง ติดไหม สตอ เมนูเส้นข้าวปุ้นนี่ค่ะกินยามใดก็แซ่บ กินสิ่งที่เฮามักนะคะพี่น้องกินมันก็กินแซ่บกินนัวค่ะ ใส่เสือลายเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดโชคดีเลยพี่น้องมื้อนี้ พากันหมานกันบ่เนาะค่ะ ผู้ใดโชคดีถูกหวยเลยเบอร์เนี่ยค่ะ ท่านนี้บ่เคยมีโชคเรื่องหวยจักเทื่อค่ะพี่น้อง ซื้อจนสตายจากกันแล้วค่ะ อืมทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ที่กินกินข้าวปุ้นนี่ค่ะพี่น้อง มือเลยค่ะแต่ว่ามือนี่เป็นแผลค่ะ กินกับสตอแห้งแซ่บค่ะค่ะ เม็ดใหญ่ๆปานกินกระถินเลยค่ะ ซุมื้อนี้ยากค่ะพี่น้อง กว่าสิแล้วงานแล้วยัง กว่าสิได้มานั่งเว้านั่งคุยพี่น้องยามมื้อแลงสินะคะพี่น้อง สี่ทุ่มอะค่ะ ป้อนข้าวผู้เฒ่า ผู้เฒ่าซุมื้อนี้แล้วก็บ่ค่อยกินข้าวอมค่ะคือเด็กน้อยนะคะพี่น้องเราต้องหลอกล่อ เว้าจนคอปากเปียกปากแฉะค่ะ ใครในเป็นคนใจเย็นค่ะ ค่อยเว้าค่อยล่อเอาค่ะพี่น้องได้อยู่ค่ะ ยอดกวางตุ้งอร่อย พี่น้อง เกือบบ่เบิด บ่ให้อ้วนก็อยู่บ่ได้ค่ะ เผ็ดเด้ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ ดอกแคลวกนี่ย่าบ่เคยมักเลยค่ะ มักแบบสด บ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวสั่นเนี่ย ไปนะคะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเมนูอาหารคือเก่าค่ะมาเบิ่งว่าจะเป็นเมนูหยังค่ะก็จะมีกินบ้างทำอาหารบ้างสลับสับเปลี่ยนไปเนาะค่ะพี่น้อง แต่จะขอบอกว่าเมนูอาหารทุกชนิดที่เย้าเฮ็ดลงไปนะคะพี่น้องบ่แม่นว่ามาสอนเด้อค่ะพี่น้องมีเพื่อนๆบางคนบอกว่า มาคอมเมนต์นะคะทั้งทั้งอีกช่องทางนึงบอกว่า อาหารโบราณเก่าๆคือเอามาสอนมาอย่างสินะคะพี่น้องแกงฟักทองนะคะ ก็คือว่า ทุกเมนูทุกชนิดนะคือเฮ็ดกินเองค่ะก็เลยจะบรรยายไปนำว่าค่ะพี่น้องสนใจอยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้แม่นจุดประสงค์บ่แม่นว่าเอามาสอนโดยตรงนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าในความรู้เรื่องอาหารของเย้าเนี่ยบ่มีพื้นฐานถึงขนาดเอามาบอกมาสอนได้แต่ว่าแต่ละคลิปที่เฮ็ดลงไปเนี่ยก็เพราะว่า เฮ็ดกินเองอะค่ะพี่น้องอยากใส่หยังก็ใส่อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าทุกคลิปทุกเมนูที่เฮ็ดลงไปรับรองว่ากินได้แซ่บอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะพี่น้องค่ะลองเฮ็ดตามได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอาหารไทยก็เฮ็ดให้เจ้านายเจ้านายก็กินจนอ้วนนะคะพี่น้องค่ะอาหารอีสานก็เฮ็ดให้พวกหนูกินหลายๆกับน้องๆกับป้าเพิ่นเนาะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะแต่ว่า ก็สิบ่มีหลักสูตรตายโตบ่มีอิหยังที่เป๊ะเวอร์บ่ได้ตวงบ่ได้อิหยังค่ะ สิสิผุ่งๆเพราะว่าเน้นความเป็นบ้านๆนะคะพี่น้อง ความเป็นบ้านๆนะคะบ่แม่นบ้าๆบางคนบอกว่าเป็นหยังบ้าๆ <laughs> ไปละค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะมาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดหมานโชคดีมื้อนี้ก็ดีใจนำเด้อมื้อแลงกินหยังเฮ็ดหยังก็ ฉลองเลยค่ะนะคะพี่น้องสลับนี่คือเก่าบ่มีบ่ได้คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะซื้อจนสิตายทิ่มแล้วบ่ทันได้ถึงจักเทื่อสี่ปีผ่านมาซื้อหวยค่ะพี่น้อง แม่นสิถือใบหนึ่งคู่หนึ่งสองตัวก็บ่คุ้มทุนค่ะพี่น้องเพราะว่าซื้องวดละสอง ใบไว้ทุกงวดทุกงวดค่ะ พอได้ลุ้นได้หัวนะคะพี่น้องก็ได้ลุ้นอีหลีบ่เคยได้เป๊ะเพราะบ่เคยได้ดีใจเลยค่ะพี่น้อง ไปละค่ะสวัสดีค่ะ